และตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ กลับเข้ามาในช่องของ allamyst อีกครั้งหนึ่งครับ และตอนนี้เรา เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นอะไรครับ
เป็นไร
เดินมาไกลอ่ะ
อ๋อเดินมาไกล
พารากอนมา เอ็ม เค ไกลไกลวะ
ชั้นเจ็ด
เราจอดรถกันที่พารากอน
อืม
แล้วเดินมาที่ เอ็ม เค ชั้นเจ็ด
ถูก
แล้วตอนนี้เราอยู่กับที่ไหนนิว
อะไรนะ
เราอยู่ไหนนะ
เราอยู่ S Escape Room
Escape Room อ่า
อืม
ซึ่งเราหมวดหมู่ที่เราจะเล่นคือ
Prison Break
Prison Break
Prison Break นั่นแหละ มันเกี่ยว
เราจะเราจะพาลิกแหกคุกกัน
ก็อย่างที่ทราบครับ วันนี้เราจะมาเล่น Prison Break กัน มาเอาใจช่วยกันว่า เฮ้ย มุมนู้นนะ เห็นมุมนู้นไหม
เฮ้ย
นี่นี่
ไม่รู้นะเราจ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 ะวินเกมนี้หรือเปล่า
มัน เราจะหยุด เออ เราจะมีสักตำแหน่งหนึ่งไหมในนั้น
อ่า
ไว้ไปพบกันใน Prison
ก็
เดี๋ยวเล่นเสร็จเรามาค่อยมาสรุปทีว่าเป็น
Break ครับ
ใช่เพราะเรา
ไง
ถูกต้อง
ขายคลิปข้างในไม่ได้งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งตอนเราเล่นเสร็จ
ถูกต้อง ได้ ได้ ไป มีอะไรจะพูดไหม
ไปเถอะ
ไป ไป ลุยครับ ลุย
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Escape Room เราก็จะมาอธิบายเพิ่มให้อีกสักหน่อย Escape Room เป็นเกมแนวผจญภัยแก้ปัญหาที่ตั้งอยู่ที่ เอ็ม บี เค ชั้นที่ เจ็ด โดยวิธีการเล่น ผู้เล่นต้องจับกลุ่มกับเพื่อนๆตั้งแต่ สองถึงแปด คน และต้องไขปริศนาในเกมเพื่อหนีออกจากห้องให้ได้ภายในเวลา สี่สิบห้า นาที เกมนี้ก็มีด่านหลากหลายให้เลือกเล่นเช่นเดียวกัน มีความยากตั้งแต่ระดับ สาม จนถึงระดับ ห้า โดยเกมที่พวกเรามาเล่นกันนั่นก็คือ Prison Break ซึ่งมีความยากอยู่ที่ระดับ สี่ เป็นความยากในระดับกลาง เอาละ ต่อไปเราไปลองฟัง feedback ของพวกเราหลังจากแหกคุกออกมากันดีกว่า
Meanwhile.
จบแล้วมารีวิวหน่อยแต่ตอนแรกกูตกใจว่าอะไรต้องใส่กุญแจมือ
สำหรับ
ตอนแรกคนเออเรานี่ก่อนว่าเราโดนจับใส่กุญแจมือกันสามคนเนาะ
เออ
ไม่ได้จับใส่ซองนะ
แล้วเดินเข้าห้อง
ไม่แต่
พ่วง
มัด
คือเพิ่ง
หมดเลย
หมดเลย
มานั่งคิดทีหลังว่าคือกูเอ็กซ์เรย์เยอะสุดอะทำไมกูต้องอยู่ตรงกลางวะเออนี่อะไร
นั่นสิ
อย่าไปคิดเยอะ
<laughs> คิดเยอะ
คุณเชื่อไหมในตอนแรกเนี่ย มันแน่นอนห้องมันต้องแบบน่ากลัวหน่อยเออ
ไม่คือเข้าเปิดมาไปกูก็กลัวกูไม่กล้ากูก็ไม่กล้าเข้าแล้ว
ตอนแรกก็กลัวแต่ละเนี่ยแต่เขาห้ามเรา spoil เยอะแต่เรา spoil ความรู้สึกเรากันดีกว่า
ห้ามเรา spoil เยอะ
เออ
ว่าเราหลังจากเล่นเราเป็นยังไง
ไม่
รู้สึกตื่นเต้นนะ รู้สึกตื่นเต้นกับเว
ตอนแรกกลัว
อืม
ตอนแรกกลัวตอนแรกกลัวแอบกลัวนิดนึงกลัว
กลัวกลัวแพ้
กลัว
แพ้
กลัวหนักกว่าตรง
กดดันตรงเวลา
ใช่
อ๋อใช่มีเวลา
คือเขามีเวลาที่จำกัดไง
อืม
เออแล้วแบบกลัวทำไม่ทัน
แล้วเราต้อง
แล้วปัญหามันไม่ได้เป็นแค่โจทย์เดียวเออมัน
มีกี่อันวะก็เกิน
มันมีซ้อน
ก็เยอะอยู่นะเยอะ
ห้าเกิน
ใช่
เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ
ห้า
คือคือคือ
แต่ก็ทำไปเรื่อยไม่ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ
ใช่
ง่ายๆ
อย่างที่บอกแหละ
นั่นแหละ
มันกดดัน
แล้วเป็นไงมันคือมันต้องใช้ความสามัคคีเหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ต้องช่วยกันว่า
คนหนึ่งถือหลายๆอย่าง
เออ
คนหนึ่งทำเออ
เราบอกว่าเราคำกันแยกกันคำสามคนดีกว่า
ใช่
เราจะไม่ spoil
ใช่ เราจะพยายามไม่ spoil แล้วกันในนั้น แต่โดยรวมคือความสามัคคีสูงมาก
แต่มันต้องมันต้องใช้ไหวพริบค่อนข้างสูงอะ
ใช่ใช่สนุกมากสนุกสนุก
อืม มาลองเล่นดูกันได้นะครับสำหรับ Escape Room ที่ เอ็ม บี เค ชั้นที่เจ็ด
เจ็ดนะครับ
เออแต่มันก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย
เฮ้ย ช่วยเยอะอยู่นะ
เฮ้ยช่วยกันโมน
เออ ช่วยกันอยู่
แต่ก็แบบสนุกอะแต่รอบรอบหน้ามาใหม่
คือคนที่ชอบเกมพวก puzzle เนี่ยมาลองดูได้
มันเหมือนเหมือนไทยทายปริศนาชอบอะแบบมันลึกลับดีอะ
ใช่
แล้ว
น้าชอบแนวนี้
น้าชอบแนวนี้มาก
เออ ดูดู enjoy มากตอนกูทำเนี่ย
อืม มันมันชอบชอบเกมแนว puzzle มาก ซึ่งครั้งหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเขาบอกว่าอันที่เราเล่นเนี่ยยังไม่ยากที่สุด
เราเป็นอันดับที่สอง
อืม
เราลองเราลองอันดับยากสุดรอบหน้าเราลองยากสุด
อ่า
ยากสุดก็จะมีโหมดธีมผีหน่อย
อ่า
ความหลอนกับเรื่องของฆาตกรรมผี
เออ
มัน อ่ะ ตามนั้นครับ เป็นไง นิก
นุกนุกนุก
ของริกบ้าง
เราว่ามันโอเคนะแบบตอนแรกแล้วก็เอ้ยแต่ซาวมันเร้าอารมณ์ด้วยเออ
อืม
เออ
นั่นแหละไปเถอะพอละเจอกัน
ตามนั้น
โอเค
คลิปหน้ากดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ไว้เจอกันใหม่รอบหน้า
อ่า
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย